สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชาย ขู่ให้เดินตาม หนุ่มเล่าหลงป่าห้าวัน ชายท่องคาถา ขู่ให้เดินตาม หลับตายังผวา เสียงสวดมนต์ทำรอดชีวิต จากกรณีนายไวยพจน์อายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวบ้านตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี หายตัวไปจากพื้นที่ไร่มันในหมู่บ้านขณะปลดทุกข์ แล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อ สิบเก้า ธันวาคม เจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังค้นหาตลอดระยะเวลา ห้า วัน สี่ คืน กระทั่ง ยี่สิบสาม ธันวาคม พบตัวอยู่ในสภาพอิดโรย ร่างกายไร้เสื้อผ้า เหลือเพียงกางเกงใน ตัวเดียว เดินเท้าเปล่า มีบาดแผล และรอยช้ำตามร่างกาย ยืนโบกรถอยู่ริมข้างทาง บริเวณทุ่งเกษตรหมู่ ห้า บ้านภูเตย ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ แปด กิโลเมตร ล่าสุด ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านของนายไวยพจน์เต็มไปด้วยญาติพี่น้องเพื่อนสนิท รวมทั้งเพื่อนบ้าน มาจากต่างหมู่บ้าน เดินทางมาเยี่ยม แสดงความยินดีกับพ่อแม่ รวมทั้งมาร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญ โดยครอบครัวนิมนต์พระวิจิตร เจ้าอาวาสวัด บ้านน้ำมุด พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ชาวบ้านเคารพนับถือมาทำพิธี นายไวยพจน์กล่าวว่าวันที่หายตัวไปก่อนหน้านั้นตนขี่จักรยานยนต์เพื่อจะไปรับแม่กลับบ้านมากินข้าวเที่ยง หลังจากช่วยพ่อรดน้ำที่แปลงผักซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนัก เมื่อขึ้นไปรับแม่ที่สวนพริกรู้สึกปวดท้องจึงบอกให้แม่รอที่รถเพื่อจะเข้าไปปลดทุกข์ในดงมันที่ห่างออกไปประมาณสิบเมตร พอเดินเข้าไปในดงมันยังไม่ทันทำอะไรทุกอย่างก็มืดลง พยายามหันกลับไปมองหาแม่แต่ก็ไม่พบไม่เจอและไม่ได้ยินอะไร นอกจากชายสองคนตัวดำสูงใหญ่หน้าตาดุดันที่สวดคาถาหรืออะไรใส่หูตนพร้อมบอกให้เดินตามไป ตนต้องคอยเดินสลับกับคลานอย่างช้าๆ เนื่องจากทุกอย่างอยู่ในความมืด ไม่มีลม ไม่มีแสงสว่างใดๆ ไม่มีจุดหมาย แต่ต้องไปตามเสียงที่ชายสองคนคอยสั่งอยู่บนยอดเขา ไม่รู้เวลา ไม่รู้วัน ทุกครั้งที่ผมคิดจะหันกลับบ้าน ผู้ชายทั้งสองคนจะรู้และขู่ ยิ่งทำให้หวาดกลัว ต้องอาศัยกินน้ำตามแอ่งน้ำเล็กๆ ที่เจอระหว่างทาง โดยเอาใบไม้มาม้วนแทนแก้ว เพื่อคลายหิว บางครั้งก็กินหยวกกล้วยจากต้นกล้วยป่า ประทังความหิว อาศัยนอนใต้ต้นไม้บ้าง ตามโขดหินบ้าง บางคืนหนาวจนถึงกระดูก บางครั้งต้องเอาใบตองกล้วยมาปูนอน มันเป็นช่วงเวลาที่สุดแสนจะทรมาน คิดถึงพ่อและแม่อยู่ตลอดเวลา ในหูได้ยินเสียงสวดของผู้ชายสองคน สลับกับเสียงขู่อยู่ตลอดเวลา ต่อมาผมเริ่มได้ยินเสียงพระสวดแทรกเข้ามาในหูอีกข้าง ไม่นานเสียงพระที่สวดมนต์ค่อยๆดังขึ้น ขณะที่เสียงสวดของชายสองคนเริ่มแผ่วลง ก่อนจะตามมาด้วยเสียงชายสองคนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด วินาทีนั้นมีแสงสว่างเกิดขึ้น จึงได้เดินตามแสงสว่างออกมาจากที่มืด จากนั้นจำอะไรไม่ได้แล้วก่อนจะรู้สึกตัวอีกทีเหมือนเดินอยู่ข้างทางที่ไหนสักแห่งแต่ไม่รู้ขณะที่ตาพร่ามัวรู้สึกตัวอีกทีพบพ่อกับแม่รวมทั้งพี่ๆและญาติก็ดีใจ ผมเหมือนตายแล้วเกิดใหม่จริงๆไม่คิดว่าจะได้กลับมาบ้านอีกครั้งมันเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวผมไม่รู้จะเล่าอย่างไรภาพผู้ชายสองคนยังติดตาผมอยู่จนวันนี้ผมคงไม่กล้าออกไปไหนสักพักเมื่อหายดีแล้วจะไปหาหลวงตาจันที่วัดบ้านน้ำมุดแน่นอนที่ผมรอดชีวิตมาได้ในครั้งนี้เพราะบารมีท่านช่วยผมแม่บอกว่าจะให้ผมบวชผมตั้งใจอยากบวชสักพักก่อน ด้านนายรวยและนางสมจิตเล่าว่ารู้สึกดีใจที่ลูกชายปลอดภัยขอขอบคุณเจ้าหน้าที่และเพื่อนบ้านทุกคนที่ช่วยออกติดตามหาลูกชายของตนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่พบตัวเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ตนเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าเป็นเรื่องของความอาถรรพ์ของบ้านเขาพระอินทร์ไม่เคยคิดว่าเรื่องนี้จะเกิดกับครอบครัวของตนที่สำคัญลูกชายกลับมาได้อย่างปลอดภัยเป็นเพราะบารมีของหลวงตาจันทร์วัดบ้านน้ำมุดที่ท่านเมตตาช่วยทำพิธีเพราะหลังจากที่ญาติที่อยู่บ้านน้ำมุดพาหลวงตามาทำพิธีบริเวณไร่มันได้ไม่ถึงชั่วโมงก็ได้รับการแจ้งทางโทรศัพท์ว่าพบลูกชายที่บ้านภูเตยซึ่งก่อนหน้าเดินทางกลับหลวงตาจันบอกกับทุกคนว่าไม่ต้องออกค้นหาหรอกเพราะทุกคนเหนื่อยมามากแล้วภายในวันนี้เดี๋ยวเขาก็ออกมาเองซึ่งเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ ช่วงหนึ่งระหว่างทำพิธีทุกคนที่อยู่ในพิธีได้ยินเสียงหลวงตาจันพูดกับใครก็ไม่รู้ว่าให้ปล่อยตัวลูกชายของตนมาถ้าไม่ปล่อยจะได้เห็นดีจากนั้นหลวงตาก็ท่องคาถา ชาวบ้านที่นี่ทุกคนเคารพและศรัทธาในหลวงตาจันโดยใครที่มีเรื่องเดือดร้อน มักจะไปหาหลวงตาจันที่วัดบ้านน้ำมุดหลวงตาจะเมตตาให้ความช่วยเหลือและครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่หลวงตาช่วยคนที่หายไป เมื่อก่อนเคยมีเด็กในหมู่บ้านหายไป สองถึงสาม วัน หลวงตาไปช่วยทำพิธีจนเด็กกลับมาได้อย่างปลอดภัย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในเย็นวันนี้ที่บ้านนายไวยพจน์ได้จัดเตรียมงานฉลองที่ลูกชายกลับบ้านอย่างปลอดภัยอีกทั้งเป็นการเลี้ยงขอบคุณเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครรวมทั้งเพื่อนบ้านทุกคนที่ช่วยออกตามหาลูกชายตลอดห้าวันที่ผ่านมา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ